จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับวันนี้เป็นการคำนวณระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรระยะสุดท้ายของเราในวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนี้นะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณระยะสุดท้ายของเรานะคะทางเราขอฝากการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนสองตัวนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะ สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณร้อยบนเด่นสองตัวระยะสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สูตรนะคะท่านผู้ชมเอาหลักสิบบนบวกหลักร้อยครั้งที่สองบวกหลักสิบครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่นะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณของเรานะคะเด่นเฉพาะหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมว่าสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนระยะสุดท้ายของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม หลักสิบบนนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสี่นะคะได้หกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกหนึ่งคงที่นะคะได้เจ็ดจะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกหกศูนย์สาม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกและเลขเจ็ด ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามตัวบนในงวดถัดมาหกศูนย์สามเพราะฉะนั้น ในงวดนี้สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะท่านผู้ชมเลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะสามตัวบนออกหกศูนย์สาม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักสิบบนได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้าจะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกห้าสามแปด จะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขห้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะห้าสามแปดเพราะฉะนั้นในงวดนี้การคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะเลขห้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกห้าสามแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักสิบบนเลขสาม สามบวกแปดนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสาม สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้าจะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่สองสอง จะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขห้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะสี่ สอง สองเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะท่านผู้ชมเลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสี่ สอง สอง เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบบนเลขสอง สองบวกเก้านะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สองนะคะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองเจ็ดศูนย์ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหนึ่งและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะสองเจ็ดศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะท่านผู้ชม เลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสองเจ็ดศูนย์ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบบนนะคะเลขเจ็ด เจ็ดบวกสองนะคะได้เก้า เก้าบวกแปดนะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่งคงที่นะคะได้แปดจะสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ด จ้ะในงวดนี้การคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนนะคะคำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะเจ็ดแปดเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะสามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเลขเจ็ดหลักร้อยบนในงวดนี้คืองวดประจำวันที่สิบหกเมษายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้นะคะเป็นการคำนวณระยะสุดท้ายทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักสิบบนนะคะเลขแปด แปดบวกศูนย์ก็ได้แปด แปดบวกอีกหนึ่ง แปดบวกอีกหนึ่งนะคะได้เก้านะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่นะคะได้สิบได้เลขศูนย์นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนระยะสุดท้ายของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับการคำนวณเลขเด่นระยะสุดท้ายหลักร้อยบนเด่นสองตัวของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเก้าและเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะขอให้รับโชคกันนะคะในงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนี้นะคะท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ